ประเทศที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยดิฉัน อาจจะพูดถึงประเทศโรฮิงญานะคะ โอเคนะคะค่ะค่ะ ดิฉันพูดถึงประเทศสมมุติประเทศหนึ่งนะคะใครก็ไม่ต้องร้อนตัวนะคะ ใครก็ไม่ต้องร้อนตัวนะคะ ค่ะ ไม่ต้องร้อนตัวค่ะ เพราะอีกสักพักหนึ่งมึงก็จะต้องร้อนรุ่มอยู่บนกองเพลิง ของพลังงานที่มึงได้ไปอะค่ะ บิลค่าไฟทุกบ้านของพวกกูทุกคน เดี๋ยวมันจะกลายเป็น เชื้อเพลิง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงเผาพวกมึงมอดไหม้เอง ว่าไม่ว่ามึงจะนามสกุลอะไร ไม่ว่ามึงจะนามสกุลอะไรกูจะใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยแหละ แชร์นามสกุลมึงจนกระทั่งลูกหลานของมึงสำลอกสำลัก อยู่ไหนก็อยู่ไม่ไหว เข้าโรงเรียนก็ร้อนรุ่มเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อนก็รังเกียจมึงจำกูไว้ มึงจำกูไว้ มึงไม่เลิกเอาเปรียบประเทศชาติใช่ไหม ในเมื่อประเทศชาติไม่มีปากกูนี่แหละจะเป็นปากให้กับประเทศชาติเองในเมื่อแผ่นดินเนี่ยไม่มีปากที่จะพูดกูนี่แหละจะเป็นปากให้กับแผ่นดินกูเอง ในเมื่อทรัพยากรของประเทศชาติ ไม่ได้มีปากในการที่จะพูด แทนตัวของทรัพยากรเองกูนี่แหละจะเป็นปากให้กับทรัพยากรเอง ในเมื่อป่าก็ไม่มีปากที่จะพูดสิงสาราสัตว์ เสือสิงกระทิงแรด ไม่มีปากที่จะพูด กูนี่แหละจะเป็นปากให้กับเสือสิงกระทิงแรด เอง มึงไม่หยุดกันใช่ไหม อ๋อดร.มัลลิกาไม่ได้ใหญ่มาจากไหนแล้วค่ะพอดีว่าดร.มัลลิกา เป็นนักแสดงนะคะโอเคนะคะ ทั้งหมดนี่ เป็นการแสดงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถือสาดร.มัลลิกาจะฟ้องแม่งค่ะ ทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะมึงไม่ต้องร้อนตัวนะคะ มึงไม่ต้องร้อนตัวนะคะ มึงไม่ต้องร้อนตัวละค่ะและฉันขอให้พี่น้องประชาชนทุกคน ที่รู้เรื่องดีว่าอะไรเป็นอะไร ขอให้ทุกคนใช้สภาพกำลังเท่าที่ตัวเองมี เราทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ละค่ะเพราะเราอ่ะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเราไม่ได้เป็นรัฐมนตรี เราไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจขนาดรัฐมนตรีบางคนเข้าไปร่วมรัฐบาลกับเขา ซึ่ง ก็ไปมีอำนาจยังไม่สามารถใช้อำนาจเปลี่ยนแปลงหาอะไรได้เลยค่ะ ได้แต่บอกประชาชนและแม่ยกแม่ยอยว่าใจเย็นๆใจเย็นๆมันเป็นมาอยู่แล้วมันเป็นมามันเป็นมามันแก้ไม่ได้ใจเย็นๆกำลังแก้กฎหมายอยู่แก้ใจเย็นๆใจเย็นหาพ่อมึงเหรอคะ ใจเย็นหาแม่ยายท่านรัฐมนตรีเหรอคะ ท่านรัฐมนตรีจะให้ประชาชนกับแม่ยกทั้งหลายใจเย็น จ่ายค่าไฟไปก่อนใจเย็นจ่ายค่า FT ไปก่อน ใจเย็นปล่อยให้ไอ้พวกหานั่นน่ะคอร์รัปชันประเทศชาติไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าผมกำลังแก้กฎหมายอยู่ กว่าที่ท่านจะแก้กฎหมายเสร็จ ประชาชนไม่ชิบหายไปแล้วเหรอคะประเทศชาติไม่ชิบหายตายห่าไปแล้วเหรอคะและกว่าที่ท่านจะแก้กฎหมายเสร็จท่านไม่ตกจากตำแหน่งไปแล้วเหรอคะ ค่ะก็เข้าใจค่ะว่ามันจะมีรัฐมนตรีแค่บางคนที่เข้าท่า ส่วนรัฐมนตรีที่เข้าท่าอีกเขาก็ลาออกไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสองคนที่เขาลาออกไปก่อนหน้านี้นะคะที่ไม่ใช่อีชื่นใจอ่ะ นั่นน่ะเขาก็ทนไม่ไหวเป็นรัฐมนตรีที่ทนไม่ไหวเหมือนกับที่ประชาชนทนไม่ไหว ทำแต่เรื่องงามไส้ใครเขาจะไปทนไหวติดคุกกันหมดนะสิและที่รัฐมนตรีบางคนกำลังแก้กฎหมายอยู่ปฏิรูป พลังงวยอะไรทั้งหลายแล้วก็กำลังแก้กฎหมายกำลังแก้กฎหมายกำลังแก้กฎหมายท่านคะ รีบแก้ให้เสร็จก่อนที่ท่านเนี่ย จะโดนคนเขาสำเร็จโทษไปพร้อมกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐีทวีไส้นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าพวกท่านเนี่ยอยู่ในครม.เดียวกันที่กำลังจะอนุมัติ ความชิบหายอีกประการหนึ่งคือ ความชิบหายเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีเงินแล้วเสือกจะแจก ไม่มีเงินแล้วยังเสือกจะแดกนั่นแหละค่ะท่านจะติดคุกพร้อมเพรียงกันในเรื่องนั้นเสียก่อน อะไรจ้า วันนี้กำลังแสดงละครอยู่ค่ะลูก วันนี้กำลังแสดงละครอยู่ค่ะลูกขา ค่ะ ทั้งหมดเป็นการละครนะคะค่ะ ไม่ต้องถือสาดร.มัลลิกานะคะใครถือสาดร.มัลลิกาจะฟ้องแม่ง ทั้งหมดเป็นการแสดงค่ะทุกคน ที่พูดไปเป็นตัวละครสมมุติทั้งหมดนะคะไม่ได้พูดถึงใครในชีวิตจริงของประเทศอะไรเลยนะคะ ทั้งหมดนั้นเป็นการละครค่ะ ดิฉันใกล้ที่จะได้รับเชิญไปเป็นตัวละครเอกของละครการกุศลนะคะก็เลยซ้อมค่ะ ซ้อมว่าสมมุติมีคนมาคอร์รัปชันประเทศชาติแล้วเราเป็นตัวละครเอกนะคะเราจะ acting อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะซ้อมว่าสมมติมีคนนะคะมาคอร์รัปชันสัมปทานค่าไฟ นะคะแล้วเราต้องจ่ายค่า FT แทนมันทั้งโคตร เราจะ acting อย่างไรเงี้ยกำลังซ้อมอะค่ะกำลังซ้อมบทละครจริงๆนะคะ ค่ะแล้วก็ซ้อมว่านะคะถ้าเกิดมี ไอ้พวกชิบหายตายห่าอยากจะ ยกก้นให้ลูกสาวตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศดีๆสักประเทศหนึ่งอะค่ะแต่ขณะเดียวกันมันทำแต่กรรมชั่ว แล้วมันจะมาปกครองประเทศดีๆสักประเทศหนึ่งเนี่ย และพฤติการความชั่วของมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงสันดานได้ไหมอย่างเงี้ยเราสงสัยทีนี้เราเป็นตัวละครเอกเราก็เลยซ้อมบทนะคะทั้งหมดนี้เป็นการละครค่ะซ้อมบทค่ะ ขอให้ประชาชนทุกคน ไปซ้อมบทละครบทนี้กันทุกคนเลยนะคะพอซ้อมเสร็จ ไม่ต้องพูดชื่อใครเขาก็รู้ค่ะไม่ต้องพูดชื่อใครหรอกค่ะพอซ้อมบทละครบทนี้เสร็จแชร์เลยค่ะทุกคน แชร์บนพื้นที่ TikTok ใคร TikTok มัน แชร์บนโทรศัพท์ของใครของมัน แชร์ให้มันสำนึกแชร์ให้มันสำเนียก ถ้ามันไม่สำนึกถ้ามันไม่สำเนียกมันยังคิดว่ามันจะเป็นรวยที่สุดในโลกรวยที่สุดในประเทศไทยรวยที่สุดในประเทศหนึ่งประเทศใดรวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มึงจะรวยที่สุดในระดับโลกเลยไหมมึงจะเป็น ระดับไหนมึงจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์เลยไหม หาจิตสำนึกไม่มี ตีกอล์ฟบนผืนแผ่นดิน ที่สัตว์ป่าเขานอนอยู่ไม่สำนึก จิบไวน์ บนความทุกข์ยาก ลำเค็ญของประชาชน ในสภาวะซบเซาของเศรษฐกิจ ไม่สำนึก จับกวน จับไมค์ร้องเพลง ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งโคตร ทั้งบางทั้งชะนี อวยกันยกยอกันไม่มีจิตสำนึก ว่ากำลังใช้ชีวิต อย่างมีความสุขท่ามกลางความทุกข์ของใคร ใช้ชีวิต อย่างมีความสุข บนซาก หนี้สินที่รัฐบาลตัวเองทำทิ้งไว้ บนสัมปทานจันไรจันไร ที่ตัวเองเซ็นทิ้งทวนไว้ ให้ประชาชนต้องมานั่งรับผิดชอบทุกวันนี้ พวกมึงไม่สมควรที่จะต้องไปยืนรับไหว้ใครไม่ว่าคุณจะไปงานไหน ไปบ้านใคร ไปเขาใหญ่หรือเขาดินหรือจะไปเขา อะไรก็ตาม สิ่งเดียวที่คุณควรทำคือคุณควร จะไหว้ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน ไหว้สวยๆนะอีตุ้งติ้ง มึงสมควรก้มหัว ให้กับแผ่นดิน มึงไม่ใช่ไปแค่ไปนั่งกราบ ไม่ใช่แค่ไปนั่งกราบ ศาลหลักเมืองนะ มึงไม่ใช่แค่ไปต้องไปนั่งกราบศาลหลักเมือง มึงเจอผู้เฒ่าแม่แก่ เจอประชาชนที่ไหนควรจะ นั่งลงแล้วก็กราบตีนประชาชน ทำไมล่ะเอาก็เพราะว่าประชาชนนั่นแหละ ที่ทำให้มึงมีความสุข ประชาชนท่านนั่นแหละที่ทำให้มึงกับพ่อมึงอะและโคตรเง่าเหล่ากอของมึงอะ ได้จับไมค์ร้องเพลงจิบแชมเปญ มีความสุข เพราะอะไรอะ ก็เพราะพวกกูและประชาชนทุกคน จ่ายเงิน ค่าไฟให้มึงทุกบิลทุกใบในค่า FT นั่นน่ะ มันแฝงอยู่ในค่าคอร์รัปชันของรัฐบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง มึงเข้าใจที่กูพูดหรือยัง ไม่ใช่เพราะอียิ่งย้วยเหรอ พวกกูต้องซวย ในการที่ต้องจ่ายค่าไฟ แทนโคตรมึงอะ ก็ผลิตไฟมาเกิน ประเทศก็ต้องจ่ายค่าไฟให้พวกมึง จะเป็นเพราะรัฐบาลพวกมึงไหม มึงมาเนี่ยมึงแทนที่จะคิดแก้ แทนที่มึงจะต้องคิดแก้ ถ้าเกิดมึงสนิทกับมันถึงขนาดนั้นสนิทกับมันถึงขั้นไปตีกอล์ฟเขาใหญ่กันมึงก็เจรจากับมัน ให้มันลด การผลิตไฟ ให้มันลด และเปลี่ยนแปลง เอกสารสัญญา เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเขาลืมตาอ้าปากได้ เพื่อให้ ค่าพลังงานที่แท้จริงสะท้อนออกมา เพื่อให้ประชาชนได้รับการเยียวยา ที่รัฐบาลพวกโคตรเนี่ย นะมึงได้เอื้อประโยชน์ ให้กับใครต่อใครอ่ะ เข้าใจที่พูดนี้ไหม เข้าใจที่พูดนี้ไหม เอาล่ะทุกคนดร.มัลลิกาเสียงไม่ดังหรอกค่ะทั้งหมดนั้นเป็นการละครนะคะดังนั้นทุกคนสามารถที่จะเอาละครบทนี้นะคะ ตัดเป็นคลิปยาวสัก5 นาที ส่งเข้าทุกกลุ่ม ส่งเข้าทุก TikTok ส่งเข้าทุกที่เชิญตามสบายเลยค่ะมึงส่งเข้าไปเลย นะคะ จบไปนะ ฮะ ละครเรื่องสืบสันดาน สืบสันดานฮิตฮอต ละครเรื่องสืบสันดานฮิตฮอตถึงขั้นเป็นอันดับหนึ่งเกาหลีแล้วมั้งตอนเนี้ย Netflix เป็นอันดับต้นของโลกแล้วนะตอนเนี้ย ละครเรื่องสืบสันดาน และไอ้พวกที่ดราม่าละครเรื่องสืบสันดานน่ะ นะมึงอย่าไปโยงอย่าไปนู่นนี่นั่นต่างๆนะ สืบสันดานที่พูดถึงเนี่ย มันคือละครสืบสันดานนั้นอ่ะมันสะท้อน ให้เห็นถึง พฤติกรรมของคนไม่เคยรวยคนไม่เคยมี สะท้อนให้เห็นถึงคนที่ไม่ใช่ผู้ดีไม่ใช่ผู้ดีที่แท้จริงแต่เป็นผู้ดีที่เพิ่งจะรวยผู้ดีแต่เปลือกอ่ะ ผู้ดีที่เพิ่งจะทำ ขายของ แล้วก็รวยขึ้นมา แล้วก็ทำตัวเป็นผู้ดีแต่ว่าจริงๆแล้วโคตรเหง้าเหล่ากอไม่ได้เป็นผู้ดีอ่ะ โคตรตระกูลไม่ได้เป็นผู้ดีอ่ะนั่นแหละมันชอบทำอย่างนั้นเขาเรียกว่าสืบสันดาน หนังสืบสันดานใน Netflix เนี่ยที่มันฮิตมากเนี่ยคือมันสะท้อน ของคนที่ไม่มี มันสะท้อนของคนที่สันดานไม่ดี จากทั่วโลก โดยเฉพาะสันดานที่ไม่ดีจากทั่วไทยทั่วโลก อย่าพยายามเอาไปโยงนู่นโยงนี่เขียนมั่วไปเรื่อยนะกูจะบอกพวกมึงก่อน มึงไม่ต้องโยง สันดานที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยเขาเอามาจากหลายที่มี inspiration มาจากหลายจุดหลายอย่างจากพวกที่ ตระกูลไม่เคยมี ไม่เคยมีสมบัติผู้ดี ไม่เคยมีโคตรเหง้า แล้วจู่ๆเพิ่งจะเป็นคนรวยใหม่ มันจะมีสันดานแบบนั้นเขาเรียกว่าพวกเศรษฐีใหม่ พวกเศรษฐีใหม่ ฉันไม่ได้หมายถึงเศรษฐีทุกคนนะ แต่มันหมายถึงไอ้พวกเศรษฐีใหม่ พวกเศรษฐีใหม่เนี่ย เขาจะไม่ได้รับการปลูกฝัง อบรมมารยาทผู้ดี จะไม่ได้รับการปลูกฝังอบรมเรื่องของสันดานดี นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปโยงถึงตระกูลไหนหรอก คนที่เขา มีจินตนาการเนี่ย เขาก็เอาความดำมืด ของชีวิตเขาบ้างชีวิตใครบ้างชีวิต ของพวกเศรษฐีใหม่อ่ะ ผู้ดีจริงๆเขาไม่เป็นสันดานแบบนั้นหรอก คนที่เขามีโคตรเง่า มาตั้งแต่บรรพบุรุษรวยเนี่ยนะเขาไม่มีสันดานแบบนั้นหรอก เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่มี ค่าเก่าเต่าเลี้ยง คอยดูแลรักใคร่ แต่ ไอ้พวก เศรษฐีใหม่คนรวยใหม่ นะ มันจะมีชีวิต ที่บรรดาพวกนักเขียน นวนิยายเขาจะจินตนาการขึ้นจากมุมของมันที่อ่านจากข่าวทั้งหลาย ลูกคนนั้นขับรถ ชนตำรวจตุยแล้วก็หนี ลูกคนนี้ ไปลอบป่าสปก.เสร็จแล้วก็ไปจ่ายใต้เจี๊ยะ ลูกคนนั้น ขับรถเมา เอาคนขับรถที่บ้าน มาติดคุกแทนลูกคนนู้น นะ ออกสังคม เสร็จแล้วก็เหยียดคนบูลลี่คนอื่นเขาทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีโคตรเง่าเรากอตระกูลหาอะไรเลย ผู้ดีจริงๆเขาไม่บูลลี่คนในสังคมหรอกเขาไม่บูลลี่หรอก มันมีแต่อีพวกผู้ดีจอมปลวกผู้ดีจอมปลอมทั้งนั้นแหละ อีพวกผู้ดีใหม่อ่ะนามสกุลใหญ่ๆนามสกุลยาวๆอ่ะ เธอจำไว้เลย ไอ้พวกนามสกุลประเภทแบบยาวๆเขียนจนยาวเลยอ่ะเหล่านั้นอ่ะพวกผู้ดีใหม่ ไม่ใช่ผู้ดีใหม่หรอกพวกคนรวยใหม่ รวยจากอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคนะ แล้วมึงไม่ต้องไปนั่งจับโยงนั่นโยงนี่จินตนาการไปถึงนั่นถึงนี่ไอ้ฝูงไฮยีน่า ชีวิตพวกมึงทั้งนั้นแหละ ชีวิตพวกมึงทั้งนั้นแหละ ในกลุ่มของฝูงไฮยีน่าน่ะ นั่นน่ะ โคตรเง่าของพวกมึงทั้งนั้นแหละไอ้พวกรวยไม่มีที่มาที่ไปอ่ะพวกรวยจากเว็บไซต์ ไอ้พวกฟอกเงินจากทุจริตเงาดำ ไอ้พวกที่เป็นรัฐมนตรี จากการที่ไป คอร์รัปชัน แดกป่า แดกสัมปทาน เนี่ยชีวิตมันจะแบบ เน่าๆประมาณนั้นเพราะฉะนั้น ละครเรื่องไอ้ Netflix นะไอ้เรื่องสืบสันดานที่กำลังเป็น ที่โจษจานไปทั่วโลกเนี่ยน่ะเขาสร้างจากจินตนาการซึ่ง คนเขียนบทละครฉันเชื่อว่าเขาสร้างจากจินตนาการของเขาที่เอามาจากข่าวที่เขาอ่านรวมๆกันหลายข่าวในช่วง ที่เขาประสบการณ์ชีวิตเขามี เข้าใจที่พูดนี่ไหม มึงไม่ใช่โยงมั่วพูดมั่ว นะอี TikToker ทั้งหลายมึงก็ไม่ใช่ไปพูด spoil หนังมั่วๆนะ มึงอย่าไป spoil หนังมั่วๆมึงไปสัมภาษณ์คนจริงที่เขียนบทซะก่อน มึงไปสัมภาษณ์เขาก่อนมึงค่อยไป spoil หนังเขาอะนะ นั่นแหละ มีที่ไหนหนังแรงมากเลย ให้กราบหมาโอ้ยมึงไม่อ่านข่าวเหรอ อ่านข่าวว่าครั้งหนึ่งยังมีข่าวเลย มีข่าวว่า อีเจ๊จันไรคนหนึ่งซึ่งโคตรเหง้าเหล่ากอของตระกูลก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้รวยอะไร แต่เอาคนใช้ไปทำงานเสร็จแล้วก็ให้เขาอะ กินข้าวหมา ให้เขาเนี่ย นะกินขี้หมา เนี่ย เคยออกข่าวอ่ะอีลูกพวกโรคจิตอ่ะ ใช่ไหม คือเขาจำลองเอามาจากชีวิตของคนโรคจิต ที่มันเคยมีข่าวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ข่าวที่ออกมาจากโทรทัศน์พัดลมช่วงที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่มันก็มาจากกรณีที่มีจิตเภทคนโรคจิตมันเยอะ มันก็เป็นข่าวหย่อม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 เขาก็คงจะไปเอาจากแต่ละหย่อมเนี่ยมาแล้วก็เป็น แรงบันดาลใจในการเขียนพล็อตเรื่องของเขา นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า นะ มึงก็ดู โอเคค่ะ สปอยไปแล้วหนึ่ง